ค่ะจาก เอฟ เอ็ม ซี พี เมย์ค่ะจาก เอฟ เอ็ม ซี พี English วันนี้เมย์จะมาทำ book review อีกเล่มหนึ่งนะคะคราวที่แล้วทำของ TOEIC เอ่อ barron Essential Words for TOEIC วันนี้เราจะมาดูอีกเล่มหนึ่งของ barron เหมือนกันนะคะ เป็นเล่มที่นักเรียนหลายคนเนี่ยเอามาให้เมย์ดูแล้วถามเมย์ว่ามันโอเคไหม ถ้าเมย์ให้ดูเนี่ยคงคงเคยเห็นเหมือนกันนะคะ คือเล่มนี้ เล่มนี้ก็คือ TOEIC Barron Practice Exams นะคะ เราจะเห็นในตามหนังสือร้าน ซี เอ็ด หรือว่าตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะ ถามว่าดีไหม ตัวนี้จะมีข้อสอบ หก ชุดนะคะ ตั้งแต่ part หนึ่งถึง part เจ็ด รวมทั้ง ซี ดี ที่ฟังแล้วก็ตัวเฉลย นะ ดูจากราคานะคะ เอาเรื่องเหมือนกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ไม่ไม่ทราบว่าราคานี่เเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงยังไง สาเหตุที่แพงเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อเปรียบเทียบกับของ TOEIC Essential Words for TOEIC ของ barron เนี่ย เพราะว่า รู้สึกเมืองไทยเขาจะทำจะจะซื้อลิขสิทธิ์อันนั้นมา เขาก็เลยทำให้ราคาเป็นไทยๆหน่อย แต่อันนี้คือของ barron จ๋าเลย เพราะฉะนั้นราคาก็จะเอาเรื่องพอสมควรนะคะ หกข้อสอบที่ใช้อันนี้เนี่ย ความยากความง่ายนะ ถ้าหนึ่งถึงสิบ สิบ คือยากสุดยอดเนี่ย เมย์ให้เล่มนี้ประมาณสักห้านะคะ เล่มนี้มันดีสำหรับการบริหารเวลาและคำศัพท์ แต่พูดถึงความยากเนี่ย ยังไม่ได้ค่ะ ถ้าเราทำคะแนนในนี้เราได้ประมาณ เจ็ดร้อย อย่าเพิ่งดีใจไป หักลบสักร้อยหนึ่งนะคะ ร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบ เพราะว่าความยากของสถานการณ์จริง รวมทั้งความกดดันในการทำข้อสอบ มันมีเยอะกว่าในสถานการณ์จริง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ ไม่เคยทำโทอิคอยากฝึกทำเทคนิค เมย์ก็จะแนะนำให้เริ่มจากอันนี้ได้ แต่ตัวเล่มนี้ไม่พอนะคะเจอสถานการณ์จริงก็จะเดี้ยง นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจก็คือสามารถไปซื้อได้ตามร้านหนังสือเลยนะคะ แล้วก็ฝึกทำดูเฉลย แล้วก็เปิดซีดี ฟังบทพูดว่าเขาพูดแล้วเราไม่เข้าใจตรงไหนยังไง นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเล่มในเล่มของโทอิคกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ